กลิ่นแบบว่า
เออ
ตามกลิ่นอาหาร
หอมหวนมากสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีพี่สาวค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สาวชื่ออะไรนะ
ชื่อโบลิ่งครับ
แล้วคนนี้ใครครับผม
นักกีฬา คนนี้มินนี่นักกีฬาเทควันโดเหมือนกัน
อ๋อเทควันโดเหมือนกันนะฮะ
เทควันโดเหมือนกันคนนี้
โอ้โหบ้านนี้นักกีฬาสุดๆเลยคุณพ่อ
ใช
เรียน่
เดี๋ยวค่อยไปพูดเรื่องกีฬาอย่างนั้นหนูออกไปรอข้างนอกรอทานเลยนะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวจะทำให้ทำ
รอทาน
ป่ะ
แกงส้มกับผัดหมูกะเพรา
โอเค
เดี๋ยว
ไป
คดข้าวเลยคดข้าวรู้จักคำว่าคดข้าว
ครับ
คดลูก
คด
ครับ
คดข้าวไปเราไปคดเราคนโบราณไป
ข้าว ไหนๆมาบ้านเทนนิสทั้งทีนะครับเราก็ต้องเจอกันหน่อย
ค่ะ
วันนี้พี่ป๋อของเรารวบรวมความกล้ามาเพื่อสิ่งนี้ อาสาเป็นฐานตั้งขวดน้ำให้เทนนิส โชว์ skill high kick เตะขวดน้ำโชว์ งานนี้ได้คอนเทนต์แน่นอนครับพี่ป๋อ
นายแน่จริงนายเตะข้ามหัวเราหน่อยเราสูง175นายไหวเปล่า
เดี๋ยววันนี้หนูจะต่อให้ค่ะหลับตาด้วย
เอาเลยมา ไอ้
หลับแล้วข้างเดียว
โอ้ย
ไม่ธรรมดา
ยังไม่หมด
ค่ะ
แมทธิว
โอ้ย
ทำไมฮะ
แมทธิวเขาสูงกว่าผม
181ครับ
มา108เมื่อกี้175เดี๋ยวเจอ
สูงนะ
เฮ้ยถึงเหรอ
เฮ้ยถึงอันนี้สูงจริง โอ้โห
ปรบมือค่ะ
สุดยอดนะสุดยอดนี่
ของจริง มันเร็วมากนะมันเร็วมาก
สุดยอดครับ
ยอมใจ
ไปเราเลี้ยงข้าวนายเชิญครับ
โอ้โห
อันนี้ข้าวพ่อเขาทำด้วยบ้านเขา
เอาบ้านเขา
บ้านเขาด้วย
อาหารเต็มโต๊ะเลยเราจะบอกว่าถามคุณพ่ออย่างนี้นักกีฬาเนี่ยเวลาที่เราจะฝึกซ้อมอะไรเงี้ยเรื่องกินเนี่ยต้องดูแลเรากินอะไรแบบนี้ได้ไหม
กินได้เป็นบางมื้อแต่ส่วนใหญ่จะกินให้น้อยกินพอประมาณนิดหน่อยพอเพียง
ฮะ
อย่ากินเหมือน คนทั่วไปไม่ได้
ต้องลดคาร์โบไฮเดรต
ใช่ด้วยครับ
ครับ
แต่ต้องกินโปรตีน
กินโปรตี
กินพอสมควรนะปริมาณที่
น
ฮะ
เหมาะสม
อ่า
ถ้ามากเกินก็ไม่ได้
อ่
เพราะนักกีฬาต้อง
ใช่
า
ควบคุมน้ำหนัก
ครับ
กินมากมันก็สร้างกล้ามเนื้อสร้างอะไรมันโตขึ้นไปก็มากเกินไม่ได้เพราะเทนนิสต้องควบคุมน้ำหนัก
อืม
49 ไว้
เด็กๆนี่พ่อต้องเคี่ยวเข็นขนาดไหนครับพ่อ
คือบ้านผมเป็นครอบครัวกีฬาต้องเคี่ยวเข็นลูกทุกคนให้เล่นกีฬาอย่างน้อยหนึ่งอย่างหรือสองอย่างต้องเป็นกีฬาทุกอย่างฝึกฝนตั้งแต่เด็กๆพอเกิดมาก็ต้องฝึกว่ายน้ำแล้ว
ครับ
ครับ
เดินไม่ได้ก็ต้องฝึกว่ายน้ำแล้วมีอะไรกล้ามเนื้อจะได้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นครับทุกอย่างพอโตขึ้นมาพอเดินได้ก็ ก็ไปวิ่งบ้างจักรยานบ้างวอลเลย์บอลบ้างกีฬากีฬา
แล้วถ้า เด็กๆเขาไม่เอามีไหมมีเขาแบบไม่อยากไปอ่ะ
ดื้อ
ก็ต้องใช้
มีไหมโบลิ่งมีไหมแบบโอ๊ยพ่อ
ก็
มีค่ะเพราะว่าพ่อเขาจะเป็นคนที่แข็งแรงมากแล้วก็ตื่นเช้าวิ่ง
เนี่ย
เออ
ทุกวันแล้วก็จะไม่ยอมวิ่งคนเดียวพ่อก็จะปลุกทุกคนในบ้านไปวิ่งด้วยกันค่ะ
พาลูกไปวิ่งด้วย
โอ้แล้วสภาพเป็น
พ่อจะ
ก็
ไง
ตื่นสาย
จะมีแบบ
ลูกก็
ดี
ลูกจะไม่เคยได้ดูการ์ตูนเลย
ต้องวิ่งด้วย
เออเออเหรอ
วิ่งด้วย
<laughs> ตอนเช้า
โอ้โหแล้ว
แต่ก็ทุกคนก็
อืม
happy ที่จะไปกับพ่อนะคะเพราะมันเป็นเหมือนกิจวัตรแล้วก็
อืม
ครับ
ทำเป็นเคยชินนะคะจนเป็นแบบ
อ่าสนุก
วันไหนไม่ไปก็จะรู้สึกว่าขาดอะไรไปในชีวิต
ส่วนวิธีก็สร้างความอดทนให้มีความอดทนให้มีทักษะด้วยแล้วก็มีจิตใจที่สู้แล้วก็เราก็สอนลูกเสมอว่าให้สู้จนวินาทีสุดท้ายถึงลูกก็
โอ้ยอืม
ทุกวินาทีมีคุณค่าหมดครับ
เวลาซ้อมกันแบบหนักๆอย่างเงี้ยกลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างทำยังไงให้แบบว่าอีกวันหนึ่งสู้ต่อไปได้
ก็ มันจะเจ็บระบมแหละตัวจะระบม
อืม
มันโดนกระทะแต่ไม่แต่พอเทนนิสโชคดีที่ว่าไม่ค่อยบาดเจ็บที่รุนแรง
ครับ อืม
ไม่มีโชคดี
เดี๋ยวนะพ่อ
เนอะ
ครับโชคดีมากแล้วก็ที่
ที่ทราบมาน่ะน้องอ่ะตักซ้อมไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ
ลดความ
ขนาดรถคว่ำเนี่ยพ่อยังบอกให้ลูก <laughs> รถคว่ำมาพ่อยัง
นิด นิดเดียวนิดเดียว
ให้ลูกไปแข่ง